เทียบกับสมัยที่ข้าอาศัยอยู่แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ใครก็ได้ ใครก็ได้เข้ามาเดี๋ยวนี้ เอ้ย
คุณชาย
เร็วปล่อยข้าออกไปเร็ว เออ
หลีกไป
เออเออ
เฮ้ย
เออ
เหอเยี่ยนล่ะ ยืนแทรกกันอยู่ได้ไปตามหาเหอเยี่ยนเดี๋ยวนี้
รู้เฟยรู้เฟยเออ
นายท่าน
นายท่านนายท่าน
กล่องหลิงหลงไม่เจอกันตั้งนาน
ใครก็ได้ ใครก็ได้ ใครก็ได้อ๋อ
วุ่นวายกันใหญ่
ด้านในด้านนอกล้อมไปให้หมดอย่าให้นางหนีไปได้
ครับ
กลับมาเร็วกว่าที่ข้าคิดซะอีก ดีมาก
มาเอาจดหมายลับของข้ากับเสนาสุยนี่เองอย่าหวังจะรอดจากที่นี่ไปได้เลย
เร็วรีบมากันเร็ว ตามหากันต่อ
ครับ
ไปหาทางนี้
ครับ
เจออะไรไหม
ไม่ครับ
หาต่อไปทางนี้ก็หาด้วย
อะไรครับ
ใต้เท้ามีอะไรเหรอครับ
หาซุนหลิง
ใต้เท้านักโทษประหารที่ท่านต้องการพบในคดีสำคัญที่กรมอาญาควบคุมดูแล ไม่นานนี้ถูกคุมตัวจากเย่โจวมาเมืองหลวงเพื่อสอบสวนรอการประหารเบื้องบนกำชับให้เฝ้าระวังอย่างเข้มงวด
รองเจ้ากรมกลาโหม
หากไม่มีเรื่องพิเศษอะไรอ๋อ ที่แท้ใต้เท้าชูรองเจ้ากรมกลาโหม
แต่เท้าเชิญทางนี้
ใต้เท้าชูเชิญ
แต่เท้าเชิญทางนี้ แต่เท้าเชิญด้านใน
เจ้าออกไปก่อน
ครับ
ซุนหลิง
เจ้า เจ้าคือ ชูชูชูเจ้า
ข้าเอง
เจ้าเจ้าเจ้ามาทำอะไร
เจ้าถูกจำคุก อีกไม่นานจะถูกประหาร
ข้าข้า ข้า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 ยังไม่อยากตายข้ายังไม่อยากตาย แต่เท้าชูแต่เท้าชูข้ายังไม่อยากตายถ้าช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยข้าไม่อยากตาย
เจ้าทำความผิดมหันต์ ใครก็ช่วยเจ้าไม่ได้ แต่ว่า
แต่แต่ว่า แต่ว่าอะไร
ข้าสามารถให้เจ้า ขณะยังมีชีวิต แก้แค้นแทนพ่อของเจ้าได้
สมุดบัญชี
นี่ นี่นี่มันสมุดบัญชี ที่พ่อของข้าติดต่อกับโจรเฒ่าสุยจิ้งฟูตกอยู่ในมือของเจ้าเหรอเนี่ย
ถูกต้อง พ่อของเจ้าตั้งใจทำงานเพื่อหาเงินให้สุยจิ้งฝูแต่ถูกผลักให้ออกมารับอาวุธแทนทำให้สกุลซุนเดือดร้อนทั้งหมด ช่างน่าเศร้านัก
<laughs> เจ้าเสียแซงให้น้อยหน่อยเถอะ ทำร้ายพ่อข้าจนตายเจ้านับเป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่า
สมุดบัญชี
สุยจิ้งฝูโจรเฒ่านั้นเป็นตัวการทำร้ายจนข้าบ้านแตกสลายขาด พ่อข้ารักข้าที่สุด ข้าจะไม่แก้แค้นให้เขาได้ยังไงกัน เจ้าว่ามา จะให้ข้าทำอะไร
ให้เจ้ามอบสมุดบัญชีเล่มนี้ ชี้ตัวสุยจิ้งฝู ในความผิดยักยอกเงินรับสินบน
สมุดบัญชี
ตัวข้าวันนี้ ไม่เคยมาที่นี่เลย ถูกไหม
ใช่ ใช่ ท่านพ่อ
เยี่ยนเยี่ยน
ท่าน
ป้ายวิญญาณเหอเยี่ยนบุตรสาวผู้เป็นที่รัก
นางจุดธูปสวดมนต์ อธิษฐาน ให้ข้าทุกวัน ที่แท้ในจวนสกุลเหอ มีอยู่คนหนึ่งที่จำข้าได้ จำเหอเยี่ยนได้
โอหยินเหอ ในหอพระมีคนหรือไม่
อย่ารบกวนข้าไหว้พระออกไปให้หมด
ขอรับ
ขอรับ
รีบไป เจ้ารีบไป รีบไป รีบไป รีบไป
มีไหม
แต่เขาไม่มีขอรับ
หาเจอไหม
ไม่มี
หรูเฟย นนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ผู้หญิง เมื่อครู่ท่านได้พบกับใครหรือไม่
ไม่พบเลย หรูเฟย หรูเฟย
ป้ายวิญญาณเหอเยี่ยนบุตรสาวผู้เป็นที่รัก
หรูเฟย
เฮ้ย
รู้ไป
เฮ้ย เฮ้ย
รู้ไฟเจ้าอย่าทำแบบนี้นี่เป็นใบวิญญาณน้องสาวเจ้าอย่าทำแบบนี้
หลีกไป
รู้ไฟ
ท่านเป็นคนปล่อยนางไป ใช่หรือเปล่า เฮ้ย
พอแล้วดื่มชาไปไม่น้อยแล้วแม่ทัพเสียวในเมื่อสร้างหลักฐานมาใส่ร้ายข้า เช่นนั้นก็รีบไปเถอะ
ท่านเสนาองครักษ์แม่ทัพเซียวอยู่ด้านนอกบอกว่ามีเรื่องต้องรายงานแม่ทัพเซียว
ท่านเสนา องครักษ์ข้าไม่มีอาวุธ ท่านคงไม่คิดขวางกระมัง
แม่ทัพเสียวล้อเล่นแล้ว
ท่านเสนาคงยังจำกล่องหลิงหลงนี้ได้ ใช่แล้ว เป็นของที่ฝ่าบาทพระราชทานแก่แม่ทัพเฟยหงต่อหน้าทุกคน ท่านเสนา ต้องจำได้นะ
ของในจวนสกุลเหอทำไมถึงอยู่ในมือเจ้า
ท่านเสนา ให้ข้าไปหาหลักฐานไม่ใช่เหรอ เหอเยี่ยนอยู่ที่จวนสกุลเหอ เลยเอากลับมาด้วย เดิมเป็นกล่องหลิงหลงของนาง ข้างในกล่องใบนี้มีกลไกซับซ้อน เหมาะสำหรับซ่อนของสำคัญ เหอหรูเฟยก็คิดเช่นนี้ ถ้านำสิ่งที่ใช้ปกป้องชีวิตได้ในช่วงเวลาสำคัญ ใส่ไว้ข้างใน คงพักผ่อนได้อย่างไร้กังวล แต่น่าเสียดาย กลับตกอยู่ในมือของข้าซะได้
ส่งแขก